สวัสดีจ้าเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูหม่อนนะคะ หม่อนผลยาวนะคะ ซึ่งสุกแล้ว ตอนแรกกะว่าจะให้เพื่อนๆดูที่ต้นเลยนะคะ เพราะเวลาเขาสุกแล้วสวยมากๆเลยค่ะ สีแดงเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า น้อยเอามือไปโดนเขานะคะ เขาเลย ร่วงนะคะ เขาจะหลุดง่ายมากนะ ถ้าสุกแล้วเนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ไต้หวันสตรอเบอรี่ ทำไมถึงเรียกว่าไต้หวันสตรอเบอรี่ ก็คงเป็นเพราะว่า รสชาตินะคะ เวลาที่เราเคี้ยวนะคะ จะมีรสชาติ หวานอมเปรี้ยวนะคะ คล้ายๆสตรอเบอรี่นะคะ และกลิ่นเขานะคะ ขึ้นจมูกเราเนี่ยก็จะมีรสชาติเออจะมีกลิ่นคล้ายๆสตรอเบอรี่นะคะ ก็เลยคงเป็นที่มาของไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ น้อยก็ไม่ได้ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ หม่อนสักเท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่งจะ มา ศึกษาเรียนรู้แล้วก็มา หัดขยายพันธุ์นะคะ เมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ อันนี้ก็คือลูกของเขานะคะ ผลก็จะยาวๆอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากเพื่อนๆสนใจนะคะ ที่จะ ปลูกที่จะ ต้องการต้นพันธุ์นะคะ หม่อนนอกหม่อนต่างๆหม่อนผลยาวหม่อนเอ่อนี่นะคะหม่อนผลยาวแล้วก็หม่อนดกๆนะคะหม่อนหวานๆลูกโตๆ ก็อันนี้คือหม่อน สายพันธุ์ ดำออสตุรกีดำออสตุรกีหรือหม่อนตุ๊กตานะคะ ตัวนี้ถ้าเขาต้นโตแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางไซส์เล็กๆนะคะเพื่อนๆถ้าเขาต้นโตแล้วเนี่ยลูกเขาจะโต ลูกเขาจะโตมากแล้วก็จะดำหวานนะคะ หวานตัวนี้จะหวานนะคะ ขนาดต้นเล็กๆยังหวานเลยนะคะพอต้นโตถ้าเราปลูกติดบ้านเอาไว้นะคะ เพื่อนๆสักต้นหนึ่งนะแล้วก็ดูแลตัดแต่งกิ่งเขาให้ดีให้ต้นโตๆแล้วเวลาเขาออกลูกลงมาที่กิ่งเนี่ยนะคะ ลูกที่กิ่งจะดกนะคะ จะเป็นลูก ใหญ่ๆลูกแบบคล้ายๆตุ๊กตาเลยนะคะ ที่เขาเรียกหมอนตุ๊กตาเนี่ยเนาะเขาจะมีความ อ่าคดคดโค้งโค้งเหมือนคล้ายๆมือคล้ายๆขาตุ๊กตาเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นหม่อนที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกติดบ้านเอาไว้สักต้นนะคะเพื่อนๆจะได้เก็บมากินเก็บมาปั่นได้นะคะตัวนี้เนาะ ไปชมวิธีการขยายพันธุ์ จากพี่เอช่องเก้าทีละเก้าแล้วไปชมการทำอย่างไรบังคับหม่อนแบบไหนนะคะ ดูแลหม่อนอย่างไรให้น้ำหม่อนยังไงให้ปุ๋ยยังไง นะคะหม่อนถึงจะลูกดกลูกโตนะคะ แล้วก็มีผลผลิตให้เราได้กินทั้งปีนะคะ ไปดูช่องเดโชซูอินเลยนะคะเดโชซูอินหรืออีกช่องหนึ่งเกษตรนอกโรงเรียนนะคะ อืมน้าหนวดนะคะจะพาเรา ศึกษาแล้วก็เรียนรู้วิธีการดูแลหม่อนนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ พาขยายพันธุ์แล้วก็ พาชมว่า ดูแลอย่างไรนะคะปลูกเสร็จแล้วดูแลอย่างไรขยายพันธุ์เสร็จแล้วนำมาปลูกนำมาเลี้ยงอย่างไรถึงจะได้ผลผลิตนะคะที่เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ก่อนอื่นที่จะนำก่อนอื่นนะคะก่อนตอนแรกที่จะปลูกก็ต้องทำการร้องเพลงก่อนนะคะ ร้องเพลงให้หม่อนฟังก่อน หม่อนถึงจะลูกโตลูกดกนะคะน้าหนวดบอก น้าหนวดร้องเพลงให้หม่อนฟังทุกวัน นะหม่อนก็เลยออกลูกดีนะคะอารมณ์ดีนะคะปลูกพืชพันธุ์อะไรก็งามก็ดกนะคะเนาะ ลองดูนะคะเพื่อนๆร้องเพลงไปด้วยปลูกผักไปด้วยนะปลูกผลไม้ไปด้วยลูกจะได้ดกๆนะคะ อ่ะอีกช่องหนึ่ง อ่ะที่ถ่ายไปก็ ฝากช่องพี่ๆที่น่ารักไปนะคะช่องที่น้อยพูดมานี่คือสาระความรู้ทั้งนั้นเลยนะคะ ไปดูไปชมกันนะคะอีกช่องที่ น่าจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวก็คือช่องต้อมการ์เด้นแพลนหรือหรือหรือ ต้อมรักการปลูกนะคะอืม พี่ต้อมก็จะพาเราขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวต่างๆโดยวิธีการปักชำซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งไม่ต้องเสียเวลามาเพาะเมล็ดนะคะ ปัก เด็ดยอดมะยม นะคะตัดยอดมะม่วงหาวมะนาวโหส้มจี๊ดนะคะหรือแม้กระทั่งย่านางนะคะเครือย่านางนี่แหละ นะคะแล้วก็เครือของอัญชัน หรือแม้กระทั่ง ยอดของ ถั่วฝักยาว ก็สามารถชำได้นะคะแล้วก็แล้วก็ได้ติดด้วยนะคะเพื่อนๆติดด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ชำแล้วตายนะคะติดด้วยนะคะพี่ต้อมเก่งมากๆมือดีมากๆเลยค่ะชำอะไรก็ติดอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์เนาะ ความชำนาญทำบ่อยๆนะคะน้ำหนักมือนะคะ แล้วก็ความชื้นของดินนะคะ พอเราลองมาทำตามบ้างตายค่ะ ตายทุกอย่าง ไปแล้วค่ะวันนี้ก็มามา สั้นๆนะคะมาพาเพื่อนๆมาดูหม่อนที่สุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะนำไปชิมนะคะ ปลูกเอาไว้ติดบ้านติดเรือนนะคะหม่อน ปลูกง่ายนะคะปลูกง่าย แต่วิธีการขยายพันธุ์ก็ต้องเรียนรู้นะคะเพื่อนๆต้องเรียนรู้วิธีการ ขยายพันธุ์พืชพันธุ์ที่เราปลูกนะคะจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะซื้อมาต้นหนึ่งเราก็ทำการขยายไปนะคะได้ห้าต้นสิบต้นยี่สิบต้นหรือจะนำมา ทำเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะถ้าเราเรียนรู้อย่างจริงจังนะคะเนาะสามารถนำมาขยายพันธุ์แล้วก็ ขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะ อะลองดูนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ